สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ mini world block art นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดแปด นะครับ เอ่อ วันที่ สิบสอง ธันวานะ วันที่พี่อัดคือ สิบสอง ธันวานะครับ ตอนนี้พี่พบว่า map หิมะเขาได้นำกลับมาแล้วนะทุกคนนะ เออ map หิมะได้ถูกนำกลับมาแล้ว แล้วก็ภูเขาหิมะก็จะเกิดนะครับ แล้วก็จะมีหมู่บ้านแล้วก็มี เอ็น พี ซี กลับมาครบนะ ตอนนี้ เอ็น พี ซี ได้กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป test กันอีกทีนึงว่า เอ็น พี ซี เขาจะ สามารถใช้งานอะไรได้หรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับสำหรับ map หิมะนะสำหรับใครที่เล่นนะครับ ถ้าแล้วไม่เจอ map หิมะ แนะนำว่าให้ลบ map แล้วก็สร้างใหม่นะครับ เพื่อให้มัน generate ใหม่ มันจะได้แบบใช้ระบบ seed ในการ generate map แบบใหม่นะครับ ก็จะมีโอกาสได้เจอ map หิมะแล้วนะ อันนี้เฉพาะณวันที่นี้นะครับที่พี่ลงคลิปนะครับ มันกลับมาแล้ว แต่ถ้าหลังจากนี้มันจะหายไปอีก อันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยอัปเดตกันต่อไปนะครับ เออ แต่ตอนนี้นะครับ จากที่มันหายไปมันได้กลับมาแล้วเนาะ อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่ เราจะใช้นะครับในการ craft ถุงมือนะครับ ในการสร้างตุ๊กตงตุ๊กตาหิมะหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับแบบหิมะเนี่ย เราจะต้องมีแร่ที่ชื่อว่า Frostfire นะครับ เห็นไหมเออ มันจะมีแร่ที่ชื่อว่า Frostfire วิธีการตามหาแร่ Frostfire เนี่ย เราก็ต้องหาภูเขาหิมะก่อน ปกติเนี่ยในหนึ่ง ในหนึ่ง อ่า เขาเรียกว่าหนึ่งโซน biome นะครับ เออ มันจะมี ภูเขาหิมะเกิดขึ้นหนึ่งอันนะครับ มันจะมีภูเขาใหญ่ๆแบบเนี้ย แล้วสังเกตง่ายๆคือมันจะมีตัวของหมีขาวครับที่เป็นชิโรคุมะเกิดนะครับ เออ แล้วใกล้ๆกับภูเขาหิมะก็จะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เกิดอยู่นะครับ ถ้าเราขึ้นไปข้างบนภูเขาหิมะบนสุดจะเจอบอสอยู่ใช่ไหม เออ แต่ว่าเราไม่ต้องขึ้นไปนะครับ ให้เรา พยายามเดินวนรอบๆนะครับภูเขาหิมะนะทุกคนนะ มันจะมีถ้ำอยู่หรือถ้าใครขี้เกียจจะขุดดินเจาะทะลุเข้าไปตรงกลางภูเขาเลยก็ได้นะครับ เออ มันสามารถเจาะทะลุเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วเข้าไปอยู่ตรงกลางภูเขา เลยก็ได้นะ เออ เจาะเองเลยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าขี้เกียจเจาะ มันสามารถเดินหาถ้ำได้ครับ มันจะมีถ้ำภูเขาหิมะอยู่ ซึ่งมันจะสามารถพาเราเข้าไปตรงใจกลางของภูเขาหิมะได้นะครับ นี่นะครับทุกคนครับ ปรากฏว่าพี่เดินไปเดินมาพี่ก็เจอกับแร่ เออ Frostfire อยู่ข้างนอกภูเขาหิมะก็มีนะ ไม่ต้องแบบ เข้าไปในถ้ำก็เจอได้ครับเนี่ย เออ อันนี้เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ เวอร์ชั่นล่าสุดมันไม่ต้องเข้าไปข้างในถ้ำก็ได้นะทุกคนนะ เออ เดินวนดูรอบๆ มันจะมีจุดที่ตัวแร่นี้สามารถ spawn ได้อยู่นะครับ เราสามารถไปขุดแล้วก็ เอามาใช้งานได้เลยเห็นไหมทุกคน เออ นี่มันอยู่ข้างนอกเลยนะ มันอยู่ข้างนอกเลย ไม่ได้อยู่ในถ้ำนะครับ อ่านี่นะครับทุกคนครับพี่เจอแล้วครับเนี่ยเราเดินวนไปรอบๆภูเขานะแล้วเราจะเจอที่แบบนี้ครับทุกคนครับซึ่ง มันจะมีเหมือนเหมือนหินงอกหินย้อยนะทุกคนนะอันนี้อันตรายนะครับถ้าโดนแล้วก็มีสิทธิ์เจ็บได้นะครับแล้วก็จะมีเห็ดนะครับซึ่งเป็นเห็ดพ่นน้ำแข็งนะเวลาเข้าไปใกล้ๆมันจะพ่นน้ำแข็งจนเราหนาวแล้วตัวแข็งได้นะครับนี่ก็อันตรายนะครับแล้วก็จะมีดอกไม้ตรงนี้ด้วย ซึ่ง แม่หน้าตาสวยงามนะหน้าตาสวยงามครับทุกคนครับเออแล้วก็มีเห็ดนะครับ ข้างในก็อาจจะมีสัตว์ประหลาดหน่อยเนี่ยแม้มันจะปล่อยน้ำแข็งออกมาแบบนี้นะครับทุกคนครับเออเป็นหมอกน้ำแข็งที่จะมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วก็เราก็จะแข็งตายอยู่ในนี้ด้วยนะต้องระวังด้วยนะครับเวลาเข้ามาในถ้ำนะอืม เราก็เข้าไปในถ้ำลึกๆเลยนะครับ แต่ว่าต้องระวังหินงอกหินย้อยนิดนึงนะเออไอตัวหินงอกหินย้อยนี่มันจะสามารถตกใส่หัวเราตายได้นะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะหล่นลงมาเห็นไหมทุกคนเออมันจะหล่นลงมาแล้วถ้ามันโดนใส่เรานี่เราก็จะได้รับบาดเจ็บนะครับ นี่นะครับพี่ก็เข้ามาในถ้ำเรื่อยๆนะครับเราก็ตรงดิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะเออตรงดิ่งตามทางไปเรื่อยๆครับสุดท้ายแล้วเราจะเจอกับห้องโถงนะทุกคนนะที่เต็มไปด้วยแร่ Frostfire แบบนี้ครับเออซึ่งปกติมันจะอยู่ข้างในถ้ำแบบนี้แหละนะครับถ้าใครเดินวนรอบภูเขาแล้วหาแร่นี้ไม่เจอก็ให้เข้ามาในถ้ำแบบนี้นะแล้วข้างในถ้ำก็จะมีตัวนี้ทุกคน เนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัว mage นะครับเออเป็น mage คนป่าที่เป็นธาตุน้ำแข็งอยู่นะเออเป็น mage คนป่าที่เป็นธาตุน้ำแข็งอยู่ต้องระวังด้วยนะครับตัวนี้ก็สามารถปล่อยพลังน้ำแข็งใส่เราได้ก็อาจจะมีความโหดนิดนึงนะ อันนี้ก็คือถ้ำน้ำแข็งนะครับเออสำหรับใครที่ต้องการแร่ฟอส Frostfire นะทุกคนนะแร่ Frostfire มาใช้ craft ทำของหลายๆอย่างนะครับของ map หิมะนะครับโดยเฉพาะถุงมือในการสร้างตุ๊กตาหิมะนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ